ก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผมอยู่กับ Colby Devil อีกครั้งเช่นเคยอยู่กับเกม Pokemon Scarlet Violet นะครับผมวันนี้เราจะมาสอนวิธี Duplicate ITEM นะครับผมโดยการทำบั๊กของเกมเวอร์ชัน 3.0.0 นะครับผม มาเลย ขั้นแรกให้เราทำการใช้ท่าทริกนะครับผมเพื่อสลับไอเทมนะครับผม หลังจากนั้นผมก็ได้ฟาสบอลมา เอ๊ะ สงสัยได้มาจากไหน เดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ ขอบอกเลยว่าอันนี้คือการบั๊กของเกมนะฮะ ไม่ได้การโกงอะไรใดๆนะ เริ่มแรกทำการเอาเบตามอนอยู่ช่องแรกนะฮะ <coughs> มันช่องแรก ที่สองก็คือ เอาบอลใส่คิวเลมนะฮะ ขอเปลี่ยนบอลก่อนนะละการเอาเฟนบอลแล้วกัน เป็นบอลแล้วกัน มีนะฮะ แล้วใส่ให้เลยอันนะฮะ รีเซ็ตใหม่ก่อนนะ ไปเตอร์แล้วกัน ลาก่อน โอเค ตายแล้ว อะไรสักอย่างมั้ง ซื้อโพชั่นแล้วกันสัก50นะฮะ โอเค จากนั้นให้เราบินไปที่นะครับผม มี DLC 2 นะฮะ โอเค หลังจากนั้นก็ไปที่ต้นไม้เมื่อกี้เลย ไม้ตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นให้เราทำการตามหาเจ้าแม่โกนะฮะ เกิดแล้ว โอเค ตัวนี้ฮะ เฮ้ย อย่ามาขวาง หลังจากให้ขึ้น เฮ้ย อย่า <coughs> ทำให้ขึ้นอะไรเอ่ย แล้วก็ขยับไปมา ให้มันเดินตาม เก็บ ตามมา เดินตามมา โอเค หลังจากตามมาก็ให้ตามมาตรงนี้นะฮะ ให้มาถึงจุดนี้นะครับผม ตรงนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ น่าจะจุดนะฮะ นี้นะฮะ เฮ้ย อย่าเพิ่งมา เดี๋ยว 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 ตามมาเดินตามมา ขอแค่ตามมาก็พอ ไปสวยนี่ตรงนี้นี่ ปึ๊บ <coughs> ก็คือต้องเป็นระยะตรงนี้นะฮะ ระยะต้นไม้แล้ว ห่างประมาณนี้นะเดี๋ยวลองดูว่าจะติดไหม ให้เราทำฟอร์มไปก่อนนะครับผม ค่อยสลับตัว เป็นนะฮะ หลังจากนั้นให้เราทำการฮิวตัวเอง นะครับผม หรือใช้อะไรก็ได้ที่ข้ามตาเราหนึ่งตานะฮะ จากนั้นให้เราทำการโจมตี โอเคหลังจากนั้นเราตีเสร็จใช่ไหมเราต้อง นี่นะครับ ตัน ไม่ให้ไปซะทุก ตันอีกรอบนะครับผม เฮ้ยมี Pokemon นอนอยู่ไม่ติด ก็ไม่ติด Pokemon ชอบนอนอยู่นะ ขอทำอาหารก่อนนะฮะ ก็ เกิดแต่ Pokemon นะครับผม การเร่งสปีดครับผมเพื่อการให้ง่ายขึ้นนะ น่าติดว่าอยู่ จะ อะไร <coughs> เอสวย เอ ติดไหม ติดนะครับ นี่นะครับผม ก็คือติดแล้วนะฮะ การบั๊กแล้วก็เปลี่ยนเป็น มันที่มีท่าทริกนะครับผม Pokemon ท่าทริกก็คือ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่ามีตัวบ้างนะฮะ โอเค ให้มา อันแรกนะครับผม โอเค มา ให้ทำการใช้ท่าทริก นี่เราจะได้ เฟนบอลนะฮะ ก็กดรันเลย ว่าเราจะได้ บอลไหม บอลเฟนบอล โอเค ตอนนี้เรามี3นะฮะ ลองรอบนึง ปึ๊บ ก็ ใช้ท่าทริกเดิม
ได้แฟนบอลมาแล้วก็วิ่งหนี ไม่หนีซะด้วย ก็ได้นะ เอ๊ะเรา ว่าเราได้ไหม
ได้แฟนบอลมา4ลูกแล้วจาก1จาก3ลูกนะครับโอเค ก็เป็นไงกันบ้างฮะเทคนิคการ duplicate ของ 3.0 นะฮะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ครับ